CastanryGemu สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแคสตี้อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับ Dead or Alive อีกเช่นเคยนะคะ คราวนี้เราจะมาเล่นตัวไหนกันดีนะคะอืม รอบที่แล้วนะคะอาหมวยแม่งทำไม่โหดมากอาหมวยคนไหนวะคนนี้หรือเปล่าหรือมันเหมือนเหมือนมีอาหมวยสองคนน่าจะคนนี้นะคะ ไปนะคะแม่งโคตรโหดเลย เรามาเล่นตัวนี้กันไหมแต่แคสตี้รู้สึกอ่ะโอเคค่ะ เล่นตัวนี้ก็ได้นะคะโอเค รอบหน้าเดี๋ยวเรามาเล่นหนุ่มๆกันบ้างนะคะ รอบหน้าเราจะมาเล่นคนนี้ค่ะ ชื่ออะไรนะ ชื่อแอรอดนะคะหล่อมาก ดูสิน่ารักเคสุดๆนะคะโอเคไว้รอบหน้าแล้วกันนะคะ ขอดูหน้าตัวนี้หน่อยอ๋อนะคะโอเค โอเคค่ะ เราเล่นไปกันนะ รอบที่แล้วทำเราไปแสบมากเลยนะคะดูซิว่ามีชุดอะไรให้เราเลือกใส่บ้างอุ้ยชุดนี้น่ารักอะแต่ยังไม่ปลดล็อกนะเสียใจจุงนี่ค่ะจีนจ๋ามาเลยนะคะอาเจเราอืมชุด maid น่ารัก ใส่ชุด maid แล้วกันนะคะชุด maid ส้มมีผมให้เลือกไหมอ๋อผมสั้นน่ารักดีนะแคสซี่ว่า โอเคอะเราเอาผมสั้นดีกว่า น่ารักมาเยอะเลยโอ้ยน่ารักนะฮะไปเอาไปเอาไปอ่ะรอบที่แล้วลือทำว่าไปเจ็บมากเลยรอบนี้ลือจะต้องเก่งกว่าห้องอึงนะ <laughs> โอเคนะเอาไป เจอพ่อแม่นะฮะพ่อแม่คู่ไหวใจร้ายเดี๋ยวขอดูคอมโบนางนิดนึงนะฮะว่าทำอะไรได้มั่ง จับขอจับหน่อยจับไม่ได้ จับอากาศทำไมรู้สึกเราใส่คอมโบนางไม่เข้าเลยอ๋อนี่ไงเริ่มเข้าแล้วโคตรจีนเลยอะจกจกมือดูมือนะฮะจกไปจกมานะโคตรโหดโอ้โหแต่ขายาวมากเป็นคนที่ขายาวมากเลยอะดูดิ <laughs> โอ้อืมดูเออโหเหมือนจะแรงเยอะมากแต่ชุ่มได้แบบโคตรเจ็บเลยเมื่อกี้อืมตกไปแล้วพ่อแม่ตก ชุบตุมนะฮะวันนี้คุณลูกค้าฮะวันนี้จะรับอะไรดีฮะคุณลูกค้าคุณลูกค้าไม่ยอมจ่ายตังค์ว่าคราวที่แล้วว่าขอมาทวงตังค์หน่อยนะฮะอ่าโอ้ยได้ตังค์คืนแล้วว่าหายแล้วนะหายตังค์นะคราวนี้ท่ามันไม่เซ็กซี่เลย <laughs>
Go ahead, knock yourself out.
อ๋อหลอกทีแล้วมาพักหลังจากแจกของขวัญเด็กหรือยังไม่คืนเงินว่าเบยกินน้ำแล้วไม่จ่ายตังค์มาขอตังค์คืนเนี่ย <laughs> เล่งอะไรเนี่ยเอ้ยโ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 อ้ยทำไมต้องทำว่าขนาดนี้ด้วยเออเจ็บว่ะเจ็บว่ะ หัวเจ็บ โอ๊ยขอจกหน่อยขอจกหน่อยจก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  เข่าสั้นนะฮะแต่ขายาวขอจกหน่อยนะฮะ ไม่ได้มีท่าตัวนี้ไม่มีท่าโพสนะฮะมันเป็นจกอย่างเดียวเลยอะ <laughs> โอ้ แต่ลุกช้าเกินตัวเนี้ยสเต็ปมันทำไมดูตอนเราสู้กับนางนางโคตรโหดเลยทำไมมาเล่นเองแล้วไม่ไหวอย่างนี้อ้อยอ้อยเจ็บเอาไปว่าเจ็บเอาเอาไปมันชื่อตัวเองนี่หว่าขอจกหน่อย โอ้จะตายเยี่ยวว่าจะซีเลี้ยวใจเย็นๆเอาตังคืนอ้วนก็พอเลี้ยวไม่ใช่เหรอ โอ้ยเจ็บนะฮะเด็กเสิร์ฟเป็นเด็กเสิร์ฟก็ต้องลำบากหน่อยนะมาทวงตังก็ไม่ได้คืนนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ต้องให้อ้วนมาตามถึงป่า มังลีมะเนี่ยเออ โอ้ยเจ็บ อืม เอาหมวยเอาหมวย ทำไมทำไมเราใส่สเต็ปนางไม่เข้าเลยเออ เดี๋ยวนะคะขอ ท่าอะไรน่ะ ขอใส่สเต็กหน่อยสเต็ก โอ้ยตายอีกแล้วโอ้ยตายตั้งแต่เนิ่นๆเลย ข้าขอขึงขึงทำไมไม่ให้อ้ว มุงมิงตกแตกตกแตกแล้วยังไงโอ้จะได้เงินเดือนไหมเนี่ย ขอดูหน่อยไม่เซ็กซี่เลย ทำไมไม่รู้สึกถึงความเซ็กซี่ของนาง โอเคไม่เป็นไรอ่ะเราต้องทวงตังค์ให้ได้นะ ไม่ยอมคืนเงินให้หรอกเอาไม่ใช่ไม่ยอมคืนเงินให้หรอกยังไงแล้วก็ตังควงว่า ว่าดงไอจังดุแน่ อ๋อ โอ้โอ้ไอเจ็บเจ็บบล็อกก็ไม่ไล่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยทำไมต้องกกหัวอ้วนเลยเนี่ยหรือก็ว่าเป็นผู้หญิงไง โอ้โอ้เจ็บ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  เออเจ็บแม่ ทำร้ายว่าอะไรยังไงอะว่าไม่พอใจอะ ว่าไม่สบายใจสุกๆเลยนี่ เออใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วว่าจะใกล้ชนะหรือละเอออย่าทำละว่า ขอเตะทีเดียว ไม่มีท่านะตัวนี้ โอ้โอ้เจ็บเจ็บ อ๋อเนี่ยถ้า รู้แล้วถ้าเราจับล็อกตรงจังหวะนะฮะเราจะจับเขาคืนได้นั่นเองเพิ่งรู้เมื่อกี้นี่นี่ไงได้อีกแล้วนะโอ้โหเหมือนกดปังเลยนะฮะตอนนี้ <laughs> ทุบเออนะฮะได้แล้วโอ้ อ๋อเข้าใจแล้วว่าเข้าใจแล้วว่าว่าต้องทำยังไงเวลาลือต่อยอ้วมานะ ว่าขอจกหน่อยขอจกกระเป๋าลึงอ้วลือหน่อย ว่าต้องการเงินคืนนะอ๋อแค่นี้ก็จบแล้วคือง่ายๆก็ไม่ได้หรือ <laughs> เนี่ยเล่นอะไรก็ไม่รู้ โอเค อร่อย มาวางลือกินเบียร์ร้านอ้วนแล้วไม่ใจ เอา ตังมาค่าเหล้ามาวาง โอ้ยกดบล็อกไม่ได้เลยรอบนี้ มอนะ มาทวงตังรอบที่แล้วลือก็ไม่ได้จ่ายเงินลงเงินเดือนอัวนะที่อัวไปดำน้ำเก็บเหล็กให้น่ะ นะฮะแล้วมาหลบอะไรตรงนี้มาทวงนี่กันตรงนี้เลยงั้นเหรอเตะไปเรียบร้อยนะฮะโอเค ง่ายๆเลยได้นะโอ้เจ็บ อืมนะจ๊ะ อ๋อลงไปแล้วเนี่ย จะให้คืนไหมว่าขอแค่นี้ก็ไม่ได้ขอเงินเดือนรอบที่แล้วด้วยโดนอาจารย์ไล่เตะเลยเห็นมามาวัง อ๋อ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  อ๋อเจ็บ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  จะซีเดียว ขอเงินคืนแค่นี้ก็ไม่ให้เหรอ โอ้โอ้เจ็บเจ็บค่ะขอขอเตะขอเตะมามามา เจ็บ ดูสิชุกชุกวักดังหมดแล้วดังหมดแล้ว เนี่ย ขอจกกระเป๋าลังหน่อยโอ้โอ้ไม่ให้จก ขอคืนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้เจ็บเจ็บค่ะเจ็บเจ็บขอสเต็ป ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว โอ้ยคอย ขอแค่นี้แหละ กินเหล้าทีหลังก็หักรู้จักคืนเงินซะบ้างนะจ๊ะ วันหลังก็ได้ไม่ต้องโดนลูกถีบนะ โอ้ยไม่มีความมุ้งมิ้งซะเลย สวัสดีครับรุ่นพี่ เอาตังมา ค่าขนม ค่าขนมอ้วให้ยื้อลืมไปให้ให้ให้ลือยืมไปยังไม่ควงยังไม่คึงเลยดูซิว่าอ้วต้องมาทำงานพิเศษหาตังมาใช้กินนมแทนเนี่ย เอ้ยเอ้ย อืมไป โอ้โอ้ยเจ็บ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  โอ้ยเจ็บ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  ขอตังค์หน่อย นะฮะก็ไม่มีอะไรมาก อึ๊บจึ๊บไปไปไปนะโอ้เอาเงินมาเลี้ยงเสือไม่เอาตังมาคืนอ้ว เงินจากการแสดงแล้วคงศักดิ์ก็ไม่ยอมเอามาให้อ้วเลยดูสิอ้วต้องมาตาม อ้วไม่มีตังจ่ายคนอื่นมากัง อ้วต้อง อ้วต้องไปจ่ายค่าเก่งให้อาจารย์รู้ไหม ว่าวางอาจารย์มาทวงให้อ้วไปสอบแต่อ้วไม่ได้ไป อ้วต้องไปจ่ายค่าข้อสอบใหม่ ขอตังค์แค่นี้แหละกลับแล้วนะ <laughs> เป็นไรเนี่ยโอ้ย นะฮะ
覚悟はいい？
พี่
修行の成果。
ไม่แต่ลือก็ขโมยตังค์วะ นะพี่น้องมาเจอกัน โอ้พี่น้องโอ้โหจุดนี้แม่งทำไมผิวไหวกับตัวตัวเล่นอีกแล้วเนี่ยยอมไม่ไล่ยอมไม่ไล่ต้องขอจกกระเป๋าหน่อยแล้ว โอ้ ตัวตัวนี้เตะไม่ค่อยผิวไหวเท่าไหร่นะสังเกตดูแล จะเป็นถ้าเตะกับต่อยรวมกันจะโอเคกว่า โอเคนะฮะไม่มีท่าด้วยเอามีมีสอยมีสอยมีล้วงกระเป๋านิดนึง โอ้โอ้ เออเอาครึ่งนี่เตะตักขาเลยโอ้ จะตายเราจะตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องสาว ให้พี่สาว จกกระเป๋าก่อนหน่อย โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บนะฮะขอสมาธิสักครู่นะฮะ อืมอืม อืมอืมโดนรัวๆเลยโอ้โอ้โอ้ตายตายเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วไม่เอาไม่เอาอย่างนี้เออ ขอจังหวะนิดนึงอ่ะ อืมอืมอืมโอ้จะตายแล้วค่ะเราจะตายแล้ว ขอเดี๋ยวขอจังหวะนิดนึงโอ้ยตายเลยโถ่เอ้ย น้องสาวคอหกเลย พี่สาวก็แค่มาขอตังค์คืนอ่ะ ใจร้ายจังเลยอ่ะ เอาใหม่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 
修行の成果。
รอบนี้จะไม่แพ้แล้วนะ ทำไม่ได้แป๊บ จกกระเป๋าตังค์ขอจกกระเป๋าตังค์ด่วนๆเลย โอ้เจ็บเจ็บ อืม โอ้ย อืม อือหืออือหืออือหือโอ้ยจะตาย โอ้ยทำไมสเต็ปมัน ไม่โดนใจอีกแล้ว สเต็ปไม่ลงใจเลือเลย จะบอกแคสซี่ไม่เคยเล่นตัวนี้มาก่อน แล้วก็รู้สึกว่าสเต็ปมันไม่ค่อยโดนใจสักเท่าไหร่นะ เล่นยากสเตะเท้าเนี่ยไปช้ามาก ไม่เหมือนมือมันเร็วแต่มันเบานะฮะ ดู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 พอเราล้มแล้วจะเข้ายากมาก โอเค ถ้าใช้เตะกับต่อยยังทันอยู่นะ โอเค อย่างนี้ได้อยู่นะฮะ โอ้โอ้โอ้ อืมอืม อืมอืม อืมนะฮะ เริ่มเข้าใจสเต็ปเล็กๆแล้วนะฮะตอนนี้ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บจะตายอีกแล้ว โอเคใกล้แล้วค่ะจะชนะแล้ว ชนะแล้วขอจกเลยเออในสุกว่าก็ได้เงินครึ่งแล้ว เย้ <laughs> อ๋อน่ารักอ่ะ มันน่ารักอะแต่ว่าไม่มีความมุ้งมิ้งเซ็กซี่เลย โอ้โห
修行の成果。
แล้วอันนี้อันนี้เราจะมาเป็นคนถูกทวงตังกันบ้างนะว่าไม่คืนให้ ว่ายังขอคนอื่นคืนไม่ได้เลยเนี่ยโอ้ตายตาย บอกให้เอาคืนคืนโอ้ อืมนะฮะ อืมใส่ใส่ไปนะโอ้ทำไมตัวนี้ดูเตะตัวนี้รู้สึกดูหนักมาก <laughs> ใส่ตัวละครมันหนักหรือเปล่าพอเตะแล้วใส่แล้วดูหนักมาก ล้มทีอะตุ่มตุ่ม อือจะตาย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  โอ้ย มันไม่ให้โอกาสเลย ใจร้าย ขอจกหน่อยขอจกหน่อย ตกจ้าไปเสียเลือดเล่นไปลุงไป โอ้เนี่ยพอเข้าสเตะเตะเตะกัดอันนี้แล้วมันเร็วมาก โอ้จนหักขาไม่ไม่ไม่โอ้โหขางามๆอือหือแขนงามๆโอ้โหหักแบบ โอ้ยจะทำยังไงถ้าอ้วแข็งหักไปไม่มีตังค์เอ้ยไม่มีไม่มีไว้ทวงตังค์นะ พอเตะเฉยๆแล้วมันช้ามาก โอเคอะ โอ้ยโดนทุ่มอีกแล้วโอ้ยหักแขนนะฮะ ตัวนี้ไม่หักบ่อยมาก ใส่ไม่ได้ แฮใจเย็นๆ อือหือ อือหือมันโหดนะแม่งสเต็ปโคตรโหดเลยตัวเนี้ย
こんなはずじゃ。
ว่าไม่ยอมไปด้วยหรอกแม่ไม่อยากลงขายอ่ะ นะจะโดนจับไปขายไม่ยอมอ่ะเราต้องเล่นตัวเยอะๆถึงไม่คึงให้ก็ไม่ยอมโดนเอาไปขายหรอก
修行の成果。
อืมเตะตัดขาไป อืม โอ้ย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 ขาหนูไม่ใช่ไม้จิ้มฟันจะมาหักเล่นอย่างนี้โอ้โหแม่งเอ้ยคนโหดร้ายเลยโอ้โหดูมันทำ เกรงใจอ้วนหน่อย <laughs> เกรงใจอ้วนหน่อยเกรงใจอ้วนหน่อยเกินไปละเกินไปละจะเกินไปละเลือดจะทำเกินไปละว่าไม่ยอมจะหักขาว่าเป็นไม้จิ้มฟันเล่นได้ยังไงว่าไม่ลอม อืมอืมอืมเจ๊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  นี่พี่เนอะ โอ้ยว่าไม่ลอมว่าไม่ลอมว่าไม่ลอม เตะไปนะฮะ โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ อ๋อไม่ อืม อืมอืมอืมโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไม่ไม่ไม่หักอ้วกขาอ้วกขาอ้วกหักอย่างนี้จะทำยังไง ตกลงไปเสียเลือดเล่นลุมเออนั่นแหละแล้วก็ให้ว่าเตะซะดีๆโอ้โหโคตรโหดเลยตัวเนี้ย อืม
私の方が強かったみたいね。
โอเคอ่ะในที่สุดก็ผ่านสักทีนะฮะ ไอเจอซันต้าอีกแล้ว
怪我しても知らないわよ。
เพื่อนลื้อมาให้อะไรเพื่อนลื้อตามมาให้แก้แค้นเหรอ เนาะเพื่อนที่ ไม่ยอมใส่ชุดเครื่องตะคอที่แล้วนะ ยังไม่ให้แก้แค้นไงแซะ โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  อือหือดูโหดมากเลย โอ้โห เกรงใจว่าหน่อย อืม อืม เออโอเคอ่ะยังพลิกชะตาได้อยู่นะฮะพอเข้า step แล้วมันง่ายขึ้นเยอะเลย พอรู้ step ก็ทำอะไรง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะตอนนี้ โอเคอ่ะ อ๋อไม่ต้องใส่พายุเฮอริเคนให้นะจ๊ะ โอเคอ่ะโอ้โหพอเข้า step แล้วอะไรอะไรก็ง่ายขึ้นไง นอ
あなたにはクンフーが足りないわ。
นอบอกบอกไปบอกเพื่อนลือด้วยว่าอย่ามาเล่นกะวะแหม มาอีกแล้วนี่มันตัวเองนี่หว่า
怪我しても知らないわよ。
ไม่แม่งโคตรยาก
修行の成果。
เจอตัวเองแม่งต้องยากกว่าเล่นเองแน่เลย โอ้แม่งเอ้ย นี่มันไม่ใช่ว่าลือเป็นใคร บังอ่างมาเป็นว่า ถึงว่าตรงนี้จะหงสั่งแต่ลือไม่ใช่ว่าแน่นอน อื้อหือเห็นไหมพอเจอ step ตัวเองแล้วโคตรโหดร้ายเลย เจ๊แม่ง step โหดจริงค่ะตัวเนี้ย พอเล่นเป็นแล้ว step เจ๊จะโหดมาก แล้วท่าเนี้ยทำยังไง <laughs> นี่ต้องค้นหา combo แน่นอน อืม โอเคอะ ตัวนี้คือ combo มันจะโหดมากเลย พอมาเจอ combo ตัวเองเป็นอะไรที่กันยากมาก แล้วถ้าเราเล่นเป็นจะโหดกว่านี้เออนั่นแหละ อืมพอเรา stun แล้วมันใส่เอาใส่เอาเลยอ่ะโคตรโหดอ่ะตัวเนี้ย เอ้าทำไมกลายเป็นเราล้มอ่ะ <laughs> เราต้องให้เขาเข้านะ เราจะได้รู้จังหวะ โอเคค่ะโอ้ยผ่านแล้ว อืม นะ พอเข้า step อะไรอะไรก็ง่ายขึ้นค่ะ
いないわ。
อ๋อ นะ ตอนนี้หมดมุกแล้ว ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว ว่าไม่รู้ว่าจะพูดอะไร ได้ชุดมาแล้วนะคะ ไปดูชุดกันดีกว่า ได้ชุดกังฟูอะไรมาอีกเนี่ย ไม่มุ้งมิ้งเลย โอเคอ่ะ ไปดูกัน ดูซิว่าเป็นชุดอะไร นะ ไปดูซิ ดูซิ อาไปนะฮะ ชุดนี้ไม่ใช่ ชุดนี้ ชุดนี้ไม่ใช่ ชุด น่าจะชุดนี้นะฮะ ไม่ใช่ นั่นมันควรจะเป็นชุดนี้ไม่ใช่เหรอ มันควรจะเป็นชุดนี้ไม่ใช่เหรอ อยากได้ชุดนี้ มันคือชุดนี้ฮะ โอ้โห ชุดจีนไม่ค่อยฟรุ้งฟริ้งนะ แคสซี่ว่า อ่า ดูหน่อยก็ได้ค่ะ ดูนิดนึงนะคะ เป็นชุดยังไง ผมเนี่ยน่ารัก อ๋อ เป็นชุดกางเกงนะ โห อันนี้ไว้ตามทวงตังโดยเฉพาะเลยนะฮะ ดูเจ๊แม่งแย่งซีน <laughs> มาแย่งซีนอ้วนได้ยังไง ดูชุกอ้วนซะก่อน เตะสะดวกลูกนั่งสบายนะ ดักจับทุ่มอ่ะ ยังไม่ได้ลองจับทุ่มเลย แต่ตัวจับทุ่มยากมาก เอาโดนทุ่มแทนนะฮะ โอ้ อื้อหือ เออนะฮะ อ๋อ ตัวนี้มันไม่มีท่าโพสนะฮะ แคสซี่ เอาใหม่ เออ อยากทำท่าแบบไอตัวที่มันทำได้ทำอะ <laughs> โคตรโหดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เค โอ ไปนะคะ โอเค ชุดนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะ มันธรรมดาธรรมดา มันออกจากทอมบอยไปนิดนึง พอใส่ผมสั้นแล้วเนี่ย อืม ไปไป ไม่ยอม แย่งซีนอ้วนละ ไปเลย เครียดแป๊บ แย่งซีน เดี๋ยวลองมาลองบล็อกคอมโบดู นี่ เออนะฮะ โดนอุ้มซะงั้น โอ้โห แม่งนางไม่เป็นอะไรที่แบบ มวยปั้มสุดๆ โอเคค่ะไป โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้แคสซี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ part หน้านะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แคสซี่ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย